แล้วเมื่อกี้คืออะไร
จะได้ร้อง
ก็นั่นแหละก็เลยก็คือก็ต้องทำอะเนาะ
ตอนนี้เมื่อกี้
ของทุกคน
เมื่อกี้โมไม่ได้ตั้งใจจะคอรัสใช่ไหม
เป็นเสียงต่ำธรรมชาตินะครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ชอบว่าเสียงต่ำธรรมชาติมากนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะโชว์ที่เหล่านักแสดงเตรียมมาให้ได้ดูกัน
เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสียงต่ำมาก
ไม่เสียงเบาอย่ากดเพราะนาง
แกงส้ม
ดังมากจริง
เราเราซ้อมกันกี่เดือนคะตรงนี้คือ
โอ้ซ้อมกันหลายเดือนมากนะฮะแต่ซ้อมอย่างอื่นนะฮะ
ๆไม่เกี่ยวกับการเต้น
เออนะฮะ
พูดเลยว่าการเต้นนี่เราซ้อมกันนานนับ ห้า นาที
ครับ
นานนับนาทีเลย
เออ
นานนับนาทีกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นความเออเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะ
เล็กๆน้อยๆนะคะ
ทุกคน
พี่จุ๋ยก็อยากให้เต้นมากกว่านี้เนาะ
ใช่ พี่จุ๋ยอยากเต้นมากกว่านี้ไหมคะ
ไม่จริงๆแล้วเป็นคนเกรียนนะ แต่ว่าอยู่กับเพื่อน แต่ว่ามาเจอเยอะๆแบบเนี้ยก็
อายอายบ้าง
ก็นิดนึง
เบา
โอ้แต่แต่เมื่อกี้ก็ใช้ได้อยู่นะ
เออ
นะ
อายแล้วเหรอเมื่อกี้
ปะแป้งอ่ะเงี้ย
อันนี้ขนาดอยู่ต่อหน้าคนอื่นนะ
ครับผมนี่อยากชวนเธอไปเล่นสงกรานต์เลย
เออนะฮะ
หน้าตาชะแลมแช่มช้อย แต่วันนี้นะคะเมื่อก่อนที่งานจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเราได้มีการให้ทุกคนได้เขียนคำถาม เออ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราให้มาตอบคำถามดีกว่า แต่จะบอกให้ว่าความมันเนี่ยอย่าเพิ่งกลับกันไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะมีความสนุกสนานปิดท้ายได้อีกเออใครที่รู้สึกว่าเมื่อกี้อายอายไม่กล้าเต้นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีช่วงปิดท้ายให้ แต่ตอนนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าคำถามของใครจะถูกเลือกมาบ้าง เริ่มที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะคะ มาจากน้องแตงโมค่ะ
น้องแตงโมอยู่ไหนฮะ คนนี้แน่ๆเลย นี่มีอาการครับผม
ถามอาร์มถามอาร์มถามอาร์ม
ครับผม
ถามว่าหมอฉบังในละครเป็นหมอรักษาอะไรคะ
เออ
แต่ละครเขาก็สงสัย
เออรักษาอะไรอ่ะงานงอกไปอีก
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคิด
ใช่คุยกันแล้วเจี๊ยบ
เออเป็นเป็นหมออยู่แผนกตรวจภายในสัตว์นะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เป็น
พี่เขาตรวจคุณหญิงเลยนะพี่
<laughs>
อ่ะถ้างั้นไม่โอ้ถ้างั้นไม่ใช่แล้ว
อามอามรักษาอะไรคะ
เป็นหมออายุรแพทย์หมอทั่วไป
แปลว่าแปลว่าภาษาง่ายๆคือ
หมอรักษาทั่วๆไปครับดูแบบว่าครอบคลุมทั่วจักรวาล
เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าอย่างนั้นแปลว่าอะไร
หูตาคอจมูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อายุรกรรมค่ะอายุรกรรม
แล้ว
อันนั้น
จริงๆเป็น
มารู้เองนะ
อ๋อ
ก่อนปิดเรื่องไม่นาน
ครับ แต่จริงๆไม่ได้เป็นหมอใช่ไหมฮะ
หมายถึงตัวจริง
ตัวจริงครับ
ไม่ได้เป็นหมอครับ
อ๋อไม่ได้เป็นหมอ
คือต้องเคลียร์ก่อนนะฮะ ก่อนก่อนที่จะระหว่างถ่ายถ่ายไปพี่พุทธเดินเข้ามาหน้าตาซีเรียสมากบอกว่าอามครับ นี่เป็นหมออะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นหมอพี่
แต่ว่า
มันเท่มาก
แต่ว่าคือลุคเขาแบบเหมือนหมอจริงๆอ่ะ
เหมาะสมมาก
ทุกวันนี้ไม่เรียกอาร์มนะครับ เรียกหมอ
เรียกหมอเหมือนกัน
นี่นี่นี่แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นหนึ่งในประเทศไทยนะคะของคนที่ร้องเพลงเพราะที่สุดเลยนะ
ถูกต้องครับ
สักท่อนได้ไหมสักท่อน
ขอสักท่อนหนึ่ง
เอาสักท่อน เอาสักท่อน
ท่อนหนึ่ง
อ่ะแตงโม
มี feeling ไหม
เธอเอาไมค์ไปแล้วบอกพี่อาร์มร้องเพลงให้หนูฟังหน่อย
พูดพูดพี่อาร์มค่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหม
เธอโดนใจ
เฮ้ย
พี่อาร์มร้องหน่อยถือว่าร้องให้หลุยแล้วกันนะคะ
เฮ้ยนี่เอาจริงเหรอคู่นี้เอาจริงเหรอ
ยืนเลยยืนเลย
เอ่อโดนเธอเธอโดนใจเนี่ยต้องเก็บไว้ให้เป็นเพลงของแกงส้ม
แกงส้มอนุอนุญาตไหมฮะ
อะไรนะครับ
อนุญาตให้ร้องไหมฮะ
ไม่จะบอกว่าก็เป็นเพลงคนในฝันละกัน
อ๋อ เอาเพลงที่เขาสบายใจดีกว่า
ครับครับ
มาค่ะขอเสียงปรบมือให้อาร์มเลยค่ะเอาละค่ะร้องเลย
รอมาตั้งนานแต่ละคืนก็คอยฝันไป จะมาเมื่อไร แค่สักคนที่ใจฉันใฝ่หา มีแต่เพียงแต่เรา ที่วันวันนั้นเคียงฉันมา รอคนสบตา และเข้ามาต่อเติมหัวใจ
เฮ้ย อันนี้เวอร์ชันนี้เขา feat กับเอ่อ
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันนี่
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาร์มก่อน
เออ
และสำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงคนในฝันเวอร์ชันไมเคิลแจ็คสัน
โอเคเชิญต่อเลย
ขอหน่อยครับพี่
เอาแบบที่ซ้อมเอาแบบที่ท้าย
ยังเลยอะ
ยืนค่ะยืน
ยืนด้วยครับ
ยืนยืนด้วยร้องคนในฝันแต่ว่าเป็นจังหวะแบบ เอ บี ชักกระตุก
โอ้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยครับมีเพียงแต่เงา ที่มันเคียงฉันมา โอ้พอดีกว่า
โทษครับพี่
คือให้ทำอะไรก็ทำไงเอ็นดู คำถามที่สองนะคะก็ยังคงถามหมอฉบังอยู่เหมือนเดิม
เอาครับ
เขาถามเขาถามว่ามีแต่คนจิ้นในอาทิตย์กับคุณวีแต่เราแอบเห็นความสนิทสนมของหมอฉบังกับคุณวีด้วย หรือว่าทั้งสามคนจิ้นกันจริงๆคุณหมอคิดอะไรกับคุณวีหรือเปล่าคะ
วันนี้เนี่ย หมอน่าจะชงนะฮะ หมอจิ้นเยอะมากเลยนะจิ้นนี่จิ้นนี่นะครับ
ออกมาถามมาว่าคุณหมอคิดอะไรกับคุณวีไหมแล้วมีแบบว่าผิดใจกันไหมกับอาทิตย์สามคนที่
เดี๋ยวตัวเองสายตาไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
เรามีอดีตด้วยกันมานะเธอ
อุ้ยตาย
หมายถึงใครเธอกับหมอหรือเธอกับคุณวี
โอ้ยถ้าผมกับหมอเนี่ยเซอร์ไพรส์พี่อีกนะ แล้วเคยมีด้วยกันหรือเปล่า
สีแดงสีแดง
เออยังไงเนี่ยยังไง
จริงไหมความสัมพันธ์เป็นยังไงเพราะมันไม่ถูกกล่าวถึงในละครไงคะ
ไม่ก็เป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยทำไม
เพื่อนกันที่สนิทกันไปเรียนเมืองนอกด้วยกัน
ทำไม เป็น roommate ปะเนี่ย
เป็นลุงฮะ
หรือเป็น soulmate หรือยังไง
อันนี้ต้องถามคุณวีนะฮะว่าคุณวียังไงนะฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเราจิ้นมีเรามีซีนไหนให้จิ้นกันได้บ้างไหมฮะมีไหมฮะมีไหมถ้าไม่มีเราจะได้สร้างซีนกันตรงนี้เลยครับ
นั่นไง
นะฮะ
ได้ไง
เออตอนนี้หลายคนสงสัยนะฮะไม่ได้สนใจเราคุยสนใจไอ้แกมันเขียนว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเธอมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ทุกอย่างไม่มีความลับ ถ้าสมมติว่าอุ้มรู้เดี๋ยวโลกรู้ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวบอกให้ฟังแต่ตอนนี้
โอเค
ที่หมอชวังอยู่สรุปคือว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไหมคะ
มาก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับ
อ่าไม่ได้
แล้วนอกจอคะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันครับผม
เออ
นี่ก็จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
นะวันนี้เหมือนหมอฉบังจะชงจริงๆนะ
โอเค โอเค มาที่มาที่คำถามต่อไปนะคะ ถามคุณหลุยค่ะ พี่รู้สึกอย่างไรกับบทภูเดชเพราะเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับเรื่องมาก อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงกับการได้รับบทบาทนี้หรอ
เออเขาเขาวงเล็บน้ำเสียงกำกับไว้
ต้องตอบแบบนั้นด้วยนะคะตอบแบบนั้นแหละ
ด้วย
ผมว่าผมว่าคำตอบมันอยู่บนไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้เสื้อนั่นนะครับ
มังกรโคโมโด
นะฮะ
ชัดเจนไม่ต้องพูดแล้ว
บทบทภูเดชรู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับบทนี้คะ
ต้องขอบต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบก่อนนะครับ แล้วพี่บุ๋มด้วยที่แบบใจกว้างเปิดโอกาสว่าพอเรานำเสนอปุ๊บแล้วปรากฏว่าพี่
ค่ะ
ไม่เห็นได้นำเสนอเลยอ่ะทำเลยอ่ะ
ไม่ปรึกษาใคร
งั้นสงสัยผมคงคิดของผมไปเอง ขอโทษก็รู้สึกสนุกมากครับ ถึงแม้ว่าเออในในตัวละครนี้มันจะค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึง แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของละคร
รำคาญไหมคะ
มาก
มากเขาบอก
มากผมยอมรับผมคาดหวังว่าไม่หรอก มาก โอ้โหไม่ไว้หน้าผมเลย
พี่หลุยพี่หลุยจริงใจไงจริงใจกัน
เออท่าเต้นนี่ผมซ้อมมาจากบ้านนะฮะ
เออเออทำกันบ้านทำกันบ้าน
พี่เอก
บทนี้จำไม่ได้นะ แต่ท่าเต้นเป๊ะมากเลยที่ไม่มีในบทอ่ะ
ครับ แต่ก็รู้สึกว่าสนุกครับ ผมรู้สึกว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกโชคดีมากแล้วที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ทีมนี้ครับ
นี่หล่อไปอีกคำถามต่อไปก็ยังอยู่ที่คุณหลุยนะเขาบอกว่าในจอเนี่ยเห็นคุณบัวเดชไม่สมหวังในความรักเลย เราเป็นแฟนคลับพี่หลุยอะอยากให้แสดงฉากสมหวังกับความรักให้ดูสดๆหน่อยได้
กับคุณจุ๋ยนะคะ
โอ้
ไม่เป็นไรมากอะอินเงี้ยเหรอพอเราทำให้ดูเสร็จปุ๊บอยากเห็นสดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นสดตลอดเวลา
ผมกับคุณจุ๋ยด้วยเหรอครับ
จุ๋ยว่าพี่หลุยกับจุ๋ยมันดูธรรมดา
อ้าว
แต่ถ้าเป็นพี่หลุยกับพี่อุ้มเนี่ย ไม่ธรรมดา
โดนบ้างแล้วล่ะ
อยากจะสงอยากจะให้สงสารบุคคลที่สามที่กำลังจะเกิดมามากเลยอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับ
ไม่ค่ะคิดบทกันเองเลยแล้วเล่นเลย
ต้องต้องทำให้ดูจริงเหรอ
improvise
เดี๋ยวเวลามันก็ไม่ได้แล้วด้วยใช่ไหม
อ่ะใช่ไหมเดี๋ยวเวลาน้อยเวลาน้อยรีบทำเลยค่ะมัน
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้ไม่ใช่สมหวังความรักแล้วครับ
สิบแปดบวกแล้ว
ครับผม
เดี๋ยว
โอ้โหดูดดื่มมาก
เราจะบอกเทคนิคนะคุณจุ๋ยดูไว้เป็นวิชา
ครับ
วิธีการเล่นฉาก love scene ปากประกบปากทำยังไงให้เราสามารถเล่นได้ไม่ใช่ cut เสร็จปุ๊บโอ๊ยหายใจไม่ทันอ่ะ ดู
ยังไงฮะ
แบบพูดเหรอ
เหนื่อยไหมพี่
เป็นเทคนิคการ
เดี๋ยวพี่หายใจได้ของพี่คนเดียวเลยดิไอผมนี่หน้าเขียวไปหมดเลย
อ๋อนี่คือ
อ่าเป็นวิธีการสอนหายใจเวลาจูบ
จูบปากจูบมือตัวเองตลอดเวลา
พี่บุ๋มจะให้ผ่านไหมล่ะคะอย่างนั้นเนี่ย
พี่บุ๋มไม่ให้ผ่านใช่ไหมอะไรนะจะจะให้อุ้มกับพุทธเหรอ
ไม่มีใคร request เลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยโอ๊ยคุณป้านี่ผมไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
มือมือนึงบอกไม่ให้อีกมือนึงเหมือนจะคว้าอะไรปลาด้วยระวังนะครับอย่าดีกว่าผมว่า
แสดงว่าฉันกำลังสื่อสารกับแม่ซื้อสินะ
ขอโทษขอโทษคำถามต่อไปคำถามต่อไป
ที่สุดเลยตอนนี้
อย่ามองหน้านะโอเคคำถามต่อไปนะคะ ถามคุณโมค่ะ ได้รับบทคนรับใช้อยากรู้ว่าได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนไหมอ่ะอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่มีนะคะ
เออจบไหมคะโมเป็นคนตอบคำถามสั้นมากนะคะ
ดี
และนี่และนี่ชีวิตจริงโมก็เป็นแบบนี้นะคะอะไรนะคะ
ไม่คือจะบอกก่อนว่าคือที่บ้านเนี่ยคุณแม่จะให้ทำอะไรเองตลอดตั้งแต่เด็กๆก็คือกวาดบ้านถูบ้านให้ให้ให้ทำพี่อุ้มอะไม่สนใจโมอะพี่อุ้มนี่น้องเอง
คุณแม่ให้ทำอะไรเองตลอดเวลา
เดี๋ยวด่านะนี่เขาพูดดีๆพี่อุ้มมันไม่สนใจน้องเลยนี่เขาแบบพูดพูดน่ารักเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวมันด่า
ดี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 ระวังนะ
ขอโทษโมด้วยค่ะขอโทษโมแทนอุ้มด้วยค่ะยังไงนะคะโมไม่ไม่มีอะไรที่โมไม่ได้ทำเองไม่เราเข้าใจแฟนละครเพราะว่าในเรื่องเนี่ยโมต้องรีดผ้าต้องทำนู่นทำนี่แล้วเขาไม่รู้เลยว่านางเอกเขาทำอย่างนี้จริงหรือเปล่า
เป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่คือจริงๆก็คือคุณแม่สอนตั้งแต่เด็กๆให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเราวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่า อาจจะต้องไปเรียนไปอยู่หอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสอนไปก่อน
เออไม่แปลกนะคะ ดาราก็รีดผ้าเป็นนะคะโอเคไหมคะเคลียร์นะคะ
คำถามต่อไปนะคะ
คำถามต่อไปนะคะถามพี่แกงส้มค่ะ พี่แกงส้มมาเล่นละครเรื่องนี้ใช่นิสัยตัวเองไหมคะ และตัวจริงอ่ะเจ้าชู้ไหมคะ
ก็ไม่นะครับ สั้นนะ
อยากจบอยากจบ
เออ
แต่ดิฉันว่าไม่ให้จบค่ะ ให้คุณโมและให้เพื่อน
อยู่ด้วยกันมากไปเหรอเลยพูดสั้นเหมือนกัน
ไม่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงเลย ไม่ใช่เลย
ผมว่าเจ้าชู้อ่ะอาจจะไม่ใช่
ครับ
แต่บุคลิกอะไรแบบนั้นใช่ครับ
ไม่ใช่พี่ผมเป็นคน
บุคลิกอะไรบุคลิกอะไร
ไม่ไม่แต่ว่า
เล่นหรืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบตอนแรกเนี่ยแกงส้มบอกแกงส้มไม่ค่อยเคยเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ฉากแรกที่เล่นเป็นกระล่อนแบบเนี้ยห้าสี่สามสอง action แล้วผ่านเลยอ่ะ
โอ้
พี่บุ๋มบอกว่ามันธรรมชาติมากอ่ะ
เอาสิ เทคเดียวผ่านอะ
มาจากชีวิตจริง
พี่บุ๋มบอกเป็นตัวล้วนๆอ่ะ
ไอ้แกงเป็นอย่างนี้ไอ้แกงเป็นอย่างนี้
ไอ้แกงเอออยากให้อยากให้ตั้งใจฟังจุ๋ยวรัตยาด้วยนะคะไอ้แกงไปอย่างนี้
ไอ้แกงเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ไหมคะแกงส้มยังไงคะ
ใช่ครับผมคนเดิมครับ อะไรพี่พี่พูดเอาพี่เต็มที่เลยเอาเต็มที่เลย
เราว่าฟังพี่พุทธพูดดีกว่าฟังแกงส้ม
เออ ใกล้สุด
เอาเรื่องอะไรดีกว่า อยากรู้เรื่องอะไรฮะ เจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ไหมเออเขาถามมาว่าเจ้าชู้ไหม
น้องผมไม่เจ้าชู้
ใช่ใช่
แต่ดูหลายคนเราเล่นเราเล่น
เอาเอาที่มันเคลียร์ง่ายๆหน่อยดิ
ในระหว่างที่ผมขับรถส่งเขาที่บ้านเนี่ยเขาจะเอ่อรักแฟนเขามากอ่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่
ไม่ไม่แล้วคุณไปขับรถไปส่งคนที่บ้านแล้วคุณรู้ได้ไงอะ
อ้าวอะไรนะฮะ
นางเล่นไลน์นางเล่นไลน์
ก็เล่นไลน์ก็มีคุยกันบ้าง
ไม่ถึงเราคุยกันสองคนใช่ไหม
อะไรนะ
เราคุยกันเลย
เริ่มร้อนตัวหายใจแรงหายใจแรง
น้องผมนิสัยดีน่ารักไม่เจ้าชู้ครับ
อ่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่เจ้าชู้เนี่ย firm ค่ะ
อ่ะ firm ครับอ่ะ
เป็นคนแบบรักเดียวใจเดียว
อ่ะ
เออเออ
อ่า
แล้วกระล่อนกระล่อน
กระล่อนแหละกระล่อน
กระล่อนนะกระล่อน
กระล่อนด้วยกระลอกด้วยนะฮะ
กระลอกคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
กระลอกคืออะไร
เออช่างมันเถอะ
เอา
นะฮะ
คิดไม่ทัน
ค่าเวลาค่าเวลา
เข้าเวลา
พูดมาทั้งหมด
สรุป
คุยหลังไมค์
สรุปมันไม่ใช่ตัวผมครับ
ครับ
ครับ
โอเค
ครับ
เราว่าตั้งแต่ต้นจนจบแฟนละครก็ตัดสินใจได้ด้วยภาพของคุณเองนะคะ ที่เห็นมาตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าตัวจริงของแกงส้มเป็นอย่างไร
เรียบร้อย ผมสุขุม
โอ้โห
คนชอบไหมคะ
พนมมือขึ้นมา เราพูดตามนะ ถ้าไม่ใช่อย่างที่พูด
ครับ
ถ้าไม่ใช่อย่างที่พูด
ขอให้
ขอให้
โอ้ยโอ้ยเรากล้าพูดตามโอเคโอเคเขาเรียบร้อยจริงเขาเรียบร้อยจริง
เรา confirm แล้วกัน
เรียบร้อยเรียบร้อยผมเป็นคนเรียบร้อยครับ
อ่ะคำถามต่อไปนะคะถามพี่จุ๋ยค่ะ